มาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันอังคารที่ 21 เดือนพฤศจิกายน 2566 นะครับ ซึ่งตรงกับวันขึ้น 9 ค่ำเดือน 12 ปีเถาะนะครับผม เราจะมาเช็คกันว่าคนที่เกิดทั้ง 7 วันนั้นจะได้ไพ่พลังงานอะไรและวิธีการแก้ไขอย่างไรนะครับผม สีที่ใช้เสริมดวงเสริมโชคลาภในวันนี้นะครับ ก็คือสีส้มนะครับ ส่วนสีที่โดดเด่นทางด้านการอุปถัมภ์ก็คือสีม่วงและสีฟ้า สีที่ห้ามใช้ในวันนี้จะเป็นสีเหลืองอ่อนและสีขาวนะครับผม เลขมงคลประจำวันนี้นะครับก็คือเลข 3 เลข 7 เลข 6 เลข 5 และเลข 9 ครับผม แต่ก่อนที่จะไปรับฟังคำพยากรณ์คนที่ชมทาง TikTok และทุกๆแพลตฟอร์มนะครับ กดไลค์กดหัวใจแชร์คลิปนี้ให้เป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทานนะครับ คอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อ เปลี่ยนชีวิตของคุณให้ดีขึ้นนะครับ ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีนะครับ ให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงาน แต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีนะครับ ให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับ ดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์มีค่าเปิดดวงชะตาอยู่ที่ 599 บาทนะครับ ใครสนใจคนที่ชมทาง TikTok กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ก่อนได้เลย ส่วนคนที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นๆ คุณสามารถติดต่ออาจารย์ได้ทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มเอาไว้ได้เลยนะครับ พุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดนะครับใครชมจนจบขอให้ประสบความสำเร็จจงเปิดเงินเปิดทองเปิดความสำเร็จนะครับ ส่วนคนที่เพิ่งชมคลิปอาจารย์เป็นครั้งแรกนะครับ ไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆนะครับ ในช่องของอาจารย์กดติดตามโปรไฟล์ให้กับอาจารย์ในทุกๆแพลตฟอร์มนะครับ อาจารย์จะเริ่มจากท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ว้าว ได้ไพ่8 ไม้เท้านะครับ วันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ในงานของคุณหรือว่านะครับ คุณกำลังจะได้รับโอกาสใหม่ๆ โอกาสดีๆ ที่เข้ามาในดวงชะตานะครับแต่ว่านะฮะคุณต้องมองเห็นแล้วก็รีบคว้ารีบทำมันนะครับ อย่าปล่อยให้มันหลุดมือไปนะครับ การเงินก็เช่นกันวันนี้คุณจะได้โชคลาภนะครับอันไม่คาดฝันที่จะเข้ามานะครับแหมเป็นโชคลาภฟลุกๆซะด้วยนะครับ สุขภาพวันนี้ดูแข็งแรงนะครับ การเจ็บป่วยก็แข็งแรงขึ้นแน่นอนนะครับ ความรักคนโสดนะครับ วันนี้จะมีคนเข้ามาชอบนะครับ จะมีคนมาแอบรักมาบอกรักนะครับ คนที่มีคู่นะครับ วันนี้ความรักของคุณมักจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ทำให้คุณนั้นแปลกใจและดีใจนะครับผม วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไปปล่อยนกปล่อยปลานะครับนะเติมน้ำมันตะเกียงและไหว้องค์พระพิฆเนศปางประทานพร จะเสริมโชคเสริมลาภให้ได้อย่างดีทีเดียวนะครับ ท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับผม ได้ไพ่ The World นะฮะวันนี้กิจการงานของคุณนั้นความยุ่งเหยิงความวุ่นวายนั้นจะถูกเคลียร์ออกนะครับมีสิ่งดีๆนะครับมีคนเข้ามาอุปถัมภ์และช่วยเหลือจะประสบความสำเร็จโดยเฉพาะท่านที่ทำอาชีพ งานบันเทิงงานบริการหรือว่านะครับ งานค้างานขายนะครับการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้จะมีโชคลาภหรือว่านะครับการค้าการขายก็ซื้อง่ายขายคล่องครับ สุขภาพนะครับวันนี้นะดูแข็งแรงดูตื่นเต้นนะครับนะแต่ก็ทานน้ำเยอะๆนะครับอย่าทานน้ำน้อยเนาะ นะครับความรักคนโสดวันนี้จะมีคนมานะครับสารภาพความในใจนะครับนะหรือถ้าคุณแอบรักใครก็บอกความรักนะครับบอกความในใจให้เขารู้ไปเลยนะครับก็จะดีคนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักที่คุณเจออยู่ก็จะพาให้คุณมีความสุขได้อย่างแน่นอนนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับองค์พระแม่ลักษมีนะครับเทพีแห่งความสุขและความอุดมสมบูรณ์และพระแม่ธรณีด้วยนะครับผม ท่านที่เกิดในวัน อังคารครับ ได้ไพ่ เด็กถือดาบนะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะฮะค่อนข้างจะมีเรื่องจุกจิกวุ่นวายพอสมควรนะเพราะฉะนั้นแล้วอะไรที่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็มองข้ามมันไปบ้างอะไรที่ขวางหน้าบ้านขวาง หน้าโต๊ะของคุณที่มันเป็นจุกจุกจิกจิกก็เอาออกบ้างนะครับนะจะได้เป็นการเสริมดวงเสริมชะตานะครับการเงินก็เช่นกันนะครับเนาะเคลียร์นะครับโต๊ะทำงานเคลียร์ กองขยะหน้าบ้านออกไปนะครับก็จะมีโชคลาภเข้ามาครับสุขภาพนะครับวันนี้ดูเหนื่อยหน่อยนะครับ กับการทำงานหนักนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้บำรุงร่างกายกันด้วยความรักคนโสดนะครับคุณมักจะเป็นคนที่จุกจิกเยอะแยะมากมายนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววางมันซะบ้างนะครับความรักจะได้ดีขึ้นนะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้ให้ระวังในเรื่องของนะฮะปัญหาจุกจิกความงองแงงความงี่เง่าของตัวคุณเองนะครับนะก็ นะค่อยๆปรับตัวแล้วจะดีขึ้นวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไปถวายน้ำฉันน้ำใช้กับพระสงฆ์นะครับ ไหว้ไอ้ไข่วัดเจดีย์หรือนะครับองค์พระพิฆเนศปางประทานพรครับผม ท่านที่เกิดในวัน พุธกลางวันและกลางคืนว้าวได้ไพ่ นะฮะ9เหรียญนะวันนี้กิจการงานของคุณนั้นถือว่านะครับโดดเด่นในเรื่องของการค้าการขายจะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะครับ นะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับทำอะไรก็ต้องรีบต้องเร่งนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้จะมีโชคลาภนะครับเข้ามาอย่างไม่คาดฝันเป็นโชคลาภแบบฟลุกๆนะครับสุขภาพครับให้ระวังอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงบ่อยอาจจะทำให้คุณเจ็บป่วยได้นะครับความรักคนโสดนะครับวันนี้คุณมักจะชอบอยู่คนเดียวไม่ค่อยชอบให้ใครมาวุ่นวายเพราะฉะนั้นคุณยังไม่ได้เปิดใจให้ใครเข้ามานะครับ คนที่มีคู่นะครับวันนี้ออกแนวสันโดษนะครับไม่ค่อยอยากอยู่กับใครไม่ค่อยอยากคุยกับใครนะครับเก็บตัวทำให้ใจเย็นๆซะก่อนก็จะดีกว่านะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภพุธกลางวันให้ไหว้ขอพรจากพระแม่ลักษมีนะครับ พุธกลางคืนก็เช่นกันนะครับผม ท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดี ครับมาดูกันเลย ว้าวได้ไพ่ราชินีถือถ้วยนะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นต้องรอคอยก่อนนะครับนะทำอะไรก็แล้วแต่วันนี้ทุกอย่างจะช้าลงนิดนึงนะครับไม่ได้ไวนะเพียงแต่ว่าได้อย่างแน่นอนคุณคาดหวังความสมบูรณ์แบบในการงานนั้นถือว่าดีนะครับการเงินวันนี้จะมีโชคลาภนะครับแต่ว่าต้องรอหน่อยนะครับยังไม่สมหวังเนาะสุขภาพนะฮะดูแลในเรื่องของสายตาหรือว่าปวดต้นคอนะครับนะ บางทีก็เครียดมากหน่อยนะครับนะก็ทำใจให้สบายๆออกกำลังกายกันด้วยนะครับ ความรักคนโสดนะครับในช่วงนี้ สิ่งที่คุณคาดหวังนะครับ ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับรอก่อนใจเย็นๆนะครับคนที่มีคู่นะครับบางทีความรักของคุณเองนั้นยังไม่ได้ดั่งใจสักเท่าไหร่นะครับนะก็ต้องทำความเข้าใจกันถึงจะดีที่สุดนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับนะครับองค์พระแม่ลักษมีเทพีแห่งความสำเร็จร่ำรวยนะครับผมนะแล้วก็อย่าลืมไหว้พระพิฆเนศด้วยนะครับ ท่านที่เกิดในวัน ศุกร์ครับ โอ้ยได้ไพ่9ดาบนะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นต้องเคลียร์นะครับนะงานเก่าๆขยะที่อยู่หน้าโต๊ะทำงานหรือหน้าบ้านนะครับแหมว่าตัวนี้นำปัญหามาสู่ตัวคุณเลยนะครับระมัดระวังด้วยนะครับคิดเยอะคิดมากกังวลแบกทุกเรื่องไว้บนหัวนะครับจนไม่มีกระจิตกระใจในการทำงานนะครับ อาจารย์ว่าค่อยๆแก้ไปทีละอย่างนะครับก็จะดีที่สุดการเงินก็เช่นกันนะครับในวันนี้นะครับอย่าเพิ่งจ่ายอะไรเยอะนะครับจ่ายเท่าที่จำเป็นก็พอนะครับโชคลาภยังไม่มาสุขภาพนะให้ระวังความคิดเยอะความคิดมากนะครับปวดหัวไมเกรนนะครับความรักคนโสดวันนี้ยังไม่สมหวังคุณยังไม่อยากเปิดใจใครเข้ามาทุกวันนี้ก็เครียดอยู่แล้วนะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้คุณอาจจะแบกปัญหาในเรื่องของครอบครัวภาระค่าใช้จ่ายทุกอย่างที่เกี่ยวกับครอบครัวทำให้คุณนั้นต้องเครียดเยอะเลยนะครับอาจารย์ว่า มีอะไรต้องแจกแจงต้องพูดคุยกันจะดีกว่านะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลสงฆ์นะครับแล้วก็ ไหว้องค์พระพิฆเนศปางขจัดอุปสรรคนะครับจะได้โชคดีนะครับแก้ไขปัญหาให้คุณได้ท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ ได้ไพ่8ถ้วยนะครับวันนี้กิจการงานของคุณอาจจะต้องมีการปรับตัวนะครับวันนี้ต้องระวังเรื่องของคำพูดการทะเลาะหรือความขัดแย้งนะครับเพราะมักจะทำให้ตัวคุณเองนั้นนะครับเจออุปสรรคเจอปัญหาได้ง่ายๆนะครับคนที่ตกงานอยู่ก็ยังไม่ได้งานนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้ไม่มีโชคลาภเลยนะครับนะให้ไหว้พระภูมิเจ้าที่เผื่อจะได้โชคได้ลาภมาบ้างนะครับสุขภาพครับวันนี้นะฮะให้ดูในเรื่องของการเจ็บป่วยที่เกิดจากความคิดเยอะคิดมากนะครับความรักคนโสดวันนี้ยังไม่สมหวังนะครับถ้าคิดที่อยากจะมีความรักที่มีความสุขก็ต้องใจเย็นๆนะครับ คนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักของคุณนั้นให้ระวังการมีปากเสียงความขัดแย้งนะครับหรือปัญหาที่เจออยู่นะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับองค์พระภูมิเจ้าที่นะครับของแตกของหัก นะครับที่อยู่ตรงศาลหรือว่าอยู่ตรงหิ้งบูชาเอาออกด้วยนะครับนะจะได้มีความสุขนะครับแล้วก็ไม่เป็นอุปสรรคให้ชีวิตของคุณด้วยนะครับแล้วก็นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบและช่วยแชร์เป็นสะพานบุญเป็นธรรมทานนะครับสัพพะทานังธรรมทานังการให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวงนะครับขอทุกท่านจงประสบความสำเร็จความสุขและความสมหวังครับ